สวัสดีค่ะ พบกับคำแก้วอีกเช่นเคยค่ะ ในช่องเขยอีสานใต้ วันนี้วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 69 เลขสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เลข 3 ตัวบนก็คือ 629 เลข 2 ตัวล่างก็คือ 48 มีใครที่ถูกหวยรวยเงินบ้างคะ ถ้าใครที่ถูกหวยรวยเงินคำแก้วก็ดีใจด้วยนะคะ ค่ะ ในช่องเขยอีสานใต้ก็มีเลขที่แม่นยำมากๆ เลขเข้าหลายคลิปมากๆค่ะ มีแตก3ตัวด้วยในงวดนี้ ช่องเขยอีสานใต้มีเลขแตก3ตัว หลายงวดติดแล้วนะคะ ค่ะ หลายงวดติดมาแล้วที่เลขแตก3ตัวเนาะค่ะ งวดนี้คนที่แตก3ตัวก็คือคุณแม่มัจฉา คุณแม่มัจฉาจะฝันโค้งสุดท้ายค่ะ ฝันว่าขี่รถทะเบียน669ไปแล้วก็รถหัวทิ่มตกคลองตกบ่อเนาะ เห็นแต่เลขรถโผล่ขึ้นมา เลข669ก็ได้บอกแล้วว่าให้กัน629แล้วก็เลขแตก3ตัวจริงๆ เพราะว่ามีเลข6 2ตัวค่ะ คุณแม่ก็แม่นมากๆเนาะค่ะ แล้วอีกที่หนึ่งเนาะ29ที่ไม่กล่าวถึงไม่ได้ก็คือ ศาลปู่ตาจำปานวงค่ะ ที่เมตตาลูกหลานตลอดเนาะค่ะ พอเลขออกมา629คำเกี้ยวขนลุกเลย คือขอปู่อะไม่ค่อยผิดหวังเลยนะคะ เลขเข้าตลอดเลย ปู่เมตตาจริงๆค่ะ ก็น้ำตาจะไหลเนาะ <laughs> บนปู่ไว้เดี๋ยวไปแก้บนค่ะ ปู่เมตตาช่องเขยอีสานใต้จริงๆ จุดธูปได้199ก็คือมันมีเลข92ตัวเนาะคำแก้วก็กัน92ให้แล้วด้วยเนาะค่ะ สรุปปู่ก็ยังให้เป็นปริศนาเหมือนเดิม <laughs> ยังไม่ออกตรงๆเนาะค่ะ แต่คำแก้วก็ได้กันให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมาแม่บัว ฝันโค้งสุดท้าย ฝันว่าผีคนเขมรบอกเลขว่าล่าง48ล่างด้วยนะคะ48แล้วก็มาล่าง48จริงๆ
ตรงๆเลย
ตรงๆเลยค่ะ เขาบอกว่าล่างเลย อันนี้คือบน อันนี้คือล่างค่ะ แล้วออกล่างตรงๆ48เห็นหลายๆท่านคอมเมนต์ว่าเลข48มันออกยากเนาะ มันออกยากจริงๆเนาะค่ะ แต่มันก็ออกแล้ว <laughs> ค่ะ แม่บัวฝันแม่นมากๆเลยค่ะ เขาบอกแม่เลยว่าเป็นเลขล่างค่ะ
ก่อนช่วงอพยพก็แตก 3ตัวของแม่บัว
ค่ะ คุณแม่ก็ฝันแตก3ตัวเลขเข้าตลอด2ตัวนี้เข้าเป็นประจำอยู่แล้วเนาะค่ะ ต่อมาพี่ปูนผิดแต้มเดียวเองค่ะ ให้592เลขออก629สุดยอดเลยค่ะ เลขเข้า29เนาะผิดแต้มเดียวเองจะแตก3ตัวเป็นเลขโค้งสุดท้ายด้วยค่ะ สุดยอดมากๆค่ะพี่ปูนเนาะค่ะ ต่อมาคุณยายชัยนี่ก็แม่นมากงวดที่แล้วก็ว่าให้เขยอีสานใต้ว่าโค้งสุดท้ายได้72เขยอีสานใต้ก็ไม่ยอมจอดรถหายาย พองวดนี้คุณยายให้เลขมาก็มีคนแก่มาบอกเลข92มาบอกถึงบ้านเลยค่ะ คนแก่อายุ91ปีมาบอกเลข92แล้วก็บอกให้ซื้อบ้านเลขที่บ้านที่ยายก็คือบ้านเลขที่2คนแก่ก็9แต่เลข92นี่คือเขาพูดออกมาเลยว่า92ค่ะ
ใหญ่ใช่
ยายชัยค่ะฝันแม่นมากๆเนาะค่ะต่อมาคุณยายทศก็ให้เลขมาเนาะที่บอกว่า คนตายมาบอกเลขเนาะค่ะก็คือ062ก็ให้กัน092แล้วเลขก็ออก29ก็ถือว่าคุณยายฝันแม่นค่ะคุณยายทศเนาะค่ะ ต่อมาพ่อวุฒิน่ะฝันโค้งสุดท้ายเห็นเลขในลูกนิมิตเนาะเป็นเลข6เลข2เลข4ก็กัน924เลข6ก็กันเลข9เนาะคุณพ่อก็ได้บอกแล้วก็ออกจริงๆค่ะออก92ส่วนต่องวดคุณพ่อก็ให้ทะเบียนรถเนาะ92เหมือนกันก็คือเข้า29ทั้งต่องวดและโค้งสุดท้ายสำหรับพ่อวุฒิเนาะค่ะ ต่อมาคำแก้วเนาะคำแก้วก็ให้เลขฝันไปก็คือ462กัน492ตัดเล่นก็9229เนาะเล่นก็จะเข้า29ฝันว่าได้กลับบ้าน หลังเก่าของเขยอีสานใต้ค่ะ เลข4มาทำไมเนี่ย ค่ะก็เข้า29เนาะค่ะต่อมาลุงจอยให้291เนาะเลขก็ออก29ลุงจอยเนาะนานแล้วไม่ได้ไปหาค่ะตั้งแต่อพยพ2เดือนอันนี้เลขเข้าอีกแล้วค่ะกลับมาเลขเข้าเนาะต่อมาคุณป้าแตก็ให้เลข295ป้าแตฝันว่าไปกราบพระพันปีหลวงแล้วก็เห็นเลข อยู่บนพื้นดินนะคะที่พระพันปีหลวงเสด็จมาแล้วก้มลงกราบก็เห็นเนาะ ผิดแต้มเดียวไม่งั้นแตก3ตัวให้295เนาะ
ใช่
ค่ะเลขมันออก629สรุปเลขเข้า29ค่ะเสียดายผิดแต้มเดียวเองค่ะอันนี้ที่ป้าแตให้อายุพระพันปีก็ไปออกเลขต่างประเทศฝั่งโค้งเนาะค่ะ3ตัวแตก ค่ะป้าแตก็ฝันแม่นมากๆแล้วก็แม่บางออน ให้เลขทะเบียนรถมา624ให้กัน924เนาะถ้าตัดเล่นก็จะเข้า29ค่ะแม่บางออนค่ะต่อมาคุณยายทองม้วนคุณยายทองม้วนบอกว่า ให้เลข912ถ้าตัดเล่นก็2992คุณยายทองม้วนค่ะหลังจากห่างหายไป หลายงวดพอสมควรเนาะค่ะเลขเข้า29ต่อมาเลขวิ่งพ่อวุฒิให้วิ่ง9บน9บนก็ออก29แม่นมากๆค่ะเลขวิ่งเนาะค่ะเข้าทุกงวดค่ะสำหรับเลขวิ่งให้วิ่ง9บน ออกจริงๆด้วยค่ะ ต่อมาเลขปฏิทินหลวงปู่สวงเนาะมัน246หรือ249มันก็เข้า29 เห็นชัดเลยค่ะว่ามีเลข2แล้วก็เหมือนเลข6เลข9ตีลังกาเนาะอยู่ข้างล่างสุดก็เข้า29ก็ถือว่าเข้าสำนักนี้เข้าบ่อยมากนะคะฝากติดตามรับชมเนาะค่ะ ต่อมาพี่โทนให้เลขโค้งสุดท้าย ให้854และพี่โทนก็บอกว่าให้ตัด2ตัวด้วยเป็นเลขทะเบียนรถป้ายแดง ที่ว่าเพื่อนอะพาขี่รถเก๋งป้ายแดงไปสู่ปลาไม่รู้ว่ารถป้ายแดงรถเก๋งมันจะสูบปลาได้ยังไงแต่ในฝันคือสูบได้เนาะค่ะถ้าตัดเล่นจากทะเบียนรถก็จะเข้า48ค่ะ พี่โทนเนาะแม่นมาหลายงวดติดๆแล้วค่ะต่อมาพี่เบิ้มก็ให้เลขวิ่งให้วิ่ง8 8เนาะค่ะก็ออกจริงๆค่ะออก48เขาฝันในฝันน่ะเขาได้ปลา4ตัวคำแก้วก็ทักท้วงว่าพี่ไม่เอา84หรอพี่ได้ปลา4ตัวนะไม่เอาเอา82 <laughs> นะคำแก้วบอกว่าพี่ครั้งแรกพี่ได้ปลามา4ตัวแล้วพี่ไปเอามาเพิ่มอีก2ตัวได้ครั้งแรกได้2แล้วไปเอามาเพิ่มอีก2พี่ไม่เอา84หรอมันได้ทั้งหมด4ตัวพี่เขาก็ยืนยันว่าไม่เอา <laughs> แต่เขาให้เลขวิ่งเข้าอีกแล้วค่ะมั่นใจวิ่ง8ค่ะมันมั่นใจ
ตัวเดียวนะ
80% นะแต่ก็ยังออกเนาะค่ะแม่นมากๆค่ะพี่เบิ้มเป็นอาจารย์เบิ้มเลขวิ่งดีไหมคะต่อไป <laughs> ตัววิ่งตัวเดียวด้วยเนาะค่ะ ค่ะต่อมาเขยอีสานใต้ฝันว่าไปห้องเก่า ที่อยู่ที่ชลบุรีเนาะเลขที่ห้องก็คือ824ก็ถ้าตัดเล่นก็จะเข้า48ค่ะก็ถือว่าฝันแม่นเนาะค่ะให้อภัยนะคะงวดนี้ฝันแม่นค่ะถือว่าฝันแม่นค่ะในงวดนี้แล้วก็ ที่คำแก้วลงให้ดูเมื่อเช้าในโพสต์ชุมชนเนาะ พี่ มนตรีพ่อไข่มุกอ่ะคือบ้านข้างๆอ่ะเขาจะมีปีกล้วย โผล่พ้นดินออกมาโผล่พ้นดินออกมาเขาก็มาเล่าให้คำแก้วฟัง คำแก้วก็เลยบอกว่าพี่เอาอย่างนี้ดีไหมหนูคงไปถ่ายทำคลิปไม่ทันเนาะ พี่ไปขอเลขเอาธูปเอาอะไรไปขันห้าอะไรไปแล้วไปจุดธูปแล้วขอเลขแล้วส่งรูปมาให้หนูหน่อยคำแก้วเป็นคนแนะนำเนาะให้ใช้ธูป16ดอกแล้วก็ไปขอและพี่พ่อไข่มุกเขาก็ไปขอจริงๆแล้วเขาก็เอาเลขธูปส่งมาให้เนาะที่คำแก้วโพสต์ให้ได้492ก็เข้า29แปลว่าปลีกล้วยตรงนี้ให้โชค เดี๋ยวงวดต่อไปอาจจะไปขอเนาะค่ะ
พอไข่มุกก็ฝันแม่นเพราะเมื่อกี้ให้6
ก็ ค่ะ ค่ะ 619
เก็บแตก3ตัว
เกือบแตก3ตัวเนาะค่ะพ่อไข่มุกก็ถือว่าฝันแม่นเนาะค่ะก็มีเพียงเท่านี้ค่ะก็เลขไอ
เสียดายมาก
เข้าเยอะมากในงวดนี้เนาะค่ะทั้งเลขขอโชคขอลาภเลขฝันเลขปฏิทินเลขสูตรคือเข้าครบทุกอย่างเลยเนาะค่ะสำหรับเลขฝันของบางท่านที่ หลุดไปก็ขอโทษขออภัยเนาะแต่เราก็ยังตามต่อเหมือนเดิมเลขก็มีเข้ามีหลุดแต่ส่วนมากก็คนฝันแม่นก็จะแม่นอยู่แล้วค่ะอย่างเช่นพ่อชัยน่ะเสียดายมากฝันว่าปลาดุกสองตัว บางคนน่ะเขาตีปลาดุกเป็น6เป็น 9 2ตัวเนาะค่ะ
ใช่ ที่ผมพูด
ค่ะยังพูดในคลิปอยู่เนาะแต่พ่อชัยเขาคิดว่ามันเป็น8เนาะก็เลยเอา852อะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีเลขก็อาจจะตีผิดพลาดไปบ้างอะไรยังไงเนาะก็ไม่เป็นไรค่ะ
ในคลิป
งวดหน้ามีเสมอค่ะงวด16 กุมภาพันธ์ 69เราก็จะมาตามต่อกันใหม่เนาะคำแก้วก็จะไปขอปู่ตาจำปานวงเช่นเคยค่ะงวดนี้ปู่ก็เมตตาให้29มาเนาะค่ะก็ จะไปขอโชคขอลาภเช่นเคยค่ะ แต่งวดนี้ก็อาจจะลงคลิปช้าหน่อยก็คือตอนนี้คำแก้วมาทำธุระ ที่จังหวัดนครราชสีมาเนาะค่ะก็อาจจะลงคลิปช้าหน่อยถ้าไม่ทันพรุ่งนี้เย็นก็อาจจะเป็นวันที่3เช้าเลยเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะใครที่ไม่ถูกหวยรวยเงินก็ไม่ต้องเสียใจไปเนาะค่ะงวดหน้ามีเสมอขอให้ถูกในงวดต่อๆไปนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ